สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบน้องปายอีกเลยนะคะชื่อเชวะไปไปไปชาแล้ววันนี้น้องปายก็มาจังหวัดพิษณุโลกเพิ่งออกมาตอนประมาณ เที่ยงคืน และตอนนี้เราก็มาที่วัดพระพุทธชินราช ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่าไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะ แต่ที่เราจะไปไหว้พระเราต้องใส่แมสก่อนนะเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า
ไป
ไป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  ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำบุญกันนะ
หยิบมา
หยิบเลย
เผื่อพ่อด้วย
สี่คนนะ
อืม
ไป ได้แล้วเราไปไหว้กัน เดี๋ยวเราเอาบัวไปไว้ตรงนู้นนะ
เอาของพ่อไปด้วย ไปเอาบัวฝากพ่อ เอาทูบไปปักก่อน ไป
เอาดอกไม้ไปวางที่โต๊ะนะ ไป เราไปแปะอันนี้กัน แปะพระพระพุทธชินราช เราจะแปะพระพุทธชินราช
ไป
เดี๋ยวเราไปดูพระพุทธชินราชกัน ไปเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ พระวิหารแล้วนะ ไปเดี๋ยว ต้องเงียบเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ทุกคนอันเนี้ยก็คือพระพุทธชินราช เราก็ไหว้พระเสร็จแล้ว สวยมาก และดูไฟดิ ดูบรรยากาศรอบๆสิ สวยมาก เนี่ยเขาบอกว่า ขอความกรุณาเข้าสักการะได้ไม่เกินห้านาที มันเกินมาหลายรอบแล้วแหละ ไปเถอะไป ไปดูที่ตรงนี้มีพระอะไรบ้างเดี๋ยว ทุกคนอันนี้สวยมากเลยข้างบนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเราไปตีระฆังว่ะให้มันดังไปถึงข้างบนเลยโอเค ไป
จัดการตี
เดี๋ยวเขาไม่ให้อ่านประกันชีของชีวิตแล้วก็ศีล
ตี เบาๆ
แล้วก็มี โอเคมีแค่นี้เอาอะไรดีพ่อเอาประกันชีวิตหรือศีลตีสองอันนะ
เบาๆ
โอ้ ดังมากเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาคืน ทุกคนอันนี้ก็คือพระพุทธรูปนะ ดูกัน พระพุทธรูป ก็จะใส่ผ้าอะไรแบบนี้นะ มีพระยืนพระนั่งอะไรแบบนี้ พระยืน นี่คือพระพุทธรูปหมดเลย เนี่ยทุกคน
เอ้ยเอาใหม่ใหม่
เนี่ยทุกคนเราก็จะมาทำอันนี้กันนะ เราก็ใส่ ยี่สิบบาทก่อน โอเคลงแล้ว เราก็มาเลือกนะคะ ไป เราไปใส่กัน อันนี้คือประจำวันอาทิตย์ใครเกิดวันอาทิตย์ ไม่มีเลย ใครเกิดวันจันทร์ แม่กับพี่ปานนะ วันอังคารไม่มี ใส่ไป วันพุธก็ไม่มี เฮ้ย จำวันพุธกลางคืน ไม่มี ประจำวันพฤหัสบดี วันเกิดน้องปายเอง วันศุกร์ ชึบไม่มีใครนะ วันเสาร์พ่อ พระราหูเราต้องใส่นะคะ พระสังกัจจา ไป ทุกคนไปดูอีกวัดกันไป ชึบไป ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงวัดนางพญาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกันนะอยู่ข้างๆกับวัดพระพุทธชินราชเลยไปดูกันว่ามีพระอะไรบ้าง ทุกคนเคยเห็นไหมตุ๊กๆแบบนี้เดี๋ยวสิ น้องปายไม่เคยเห็นเลย
หายากนะเนี่ย
ใช่ ไปเถอะไป ไป คนเราจะเข้าไปบทวัดนางพญากันไป มาเร็ว เฮ้ยอยากทำบุญ เสียงทายช้างทอง ไปเดี๋ยวเราไปไหว้สมเด็จนางพญาเรือนแก้วกัน ไหว้กัน ไหว้กันนะทุกคน
เอาน้องปาย เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะ
ใช่แล้ว
วันนี้รอบนี้เรามาเที่ยวสามวันสองคืน บอกเพื่อนๆไป คอยติดตามคลิปน้องปายติดตามที่ช่องอะไร
ว่า ใช่ เพราะว่าน้องปายจะไปเที่ยวไหนบ้างให้ทายเลยนะ
เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ ฝากช่องให้คนติดตามก่อนเร็ว
ใช่ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องปายป่ายป้ายด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวตามไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ
ใช่แล้วไป
ไป